ค่ะท่านผู้ชมนะคะกราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทนะคะท่านผู้ชม สำหรับมื้อนี้นะคะแอดมินก็เดินทางมาที่ลานตมนะคะ บ้านโพนสว่าง ตำบลนามะเขือ อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะท่านผู้ชม หลังจากที่แอดมินเดินทางมาจาก รอยมนุษย์โบราณนะคะ ก็เลยกลับมาที่ลานตม จริงๆแอดมินทายไปแล้วเทื่อนึงนะคะท่านผู้ชมแต่ว่า ทายไปแล้วมันบ่ติดแหมค่ะ เมื่อนี้ หลังจากที่ทายไปแล้วนึกว่าเจ้าของทายติด ก็เลยกลับมาใหม่นะคะ กลับมาใหม่ก็เลยสิไปทายตัวเลขโชคลาภมาฝากแฟนคลับแฟนช่องใหม่นะคะ ก็อยากให้ท่านผู้ชมนะคะ ที่เขามาติดตามรับชมนะคะ เขาไปส่องตัวเลขนำกันนะคะว่า ตัวเลข ถ้าท่านผู้ชมมองเห็นใน อ่าลานตมนะคะ ว่าเห็นเป็นตัวใด คอมเมนต์มาให้เห็นในเด้อค่ะท่านผู้ชมผู้ใดเห็นเป็ดเป็นตัวใดแบ่งปันโชคลาภ นำกันเนาะค่ะเนาะ ไก่สิฮอดแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวเฮาจอดรถเดี๋ยวลงไปนำกันนะคะ ลองเบิ่งนะคะ ว่ามาถ่ายรอบสองมื้อนี้จะติดบ่เนาะค่ะ ค่ะกราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องนะคะ มื้อนี้แอดมินมาตามตัวเลขโชคลาภอยู่ลานตมนะคะท่านผู้ชม ผู้ใดบอกว่าให้ไปตามตัวเลขโชคลาภโค้งสุดท้ายแน่ อยู่ลานตมนะคะ มาหอดลานตมแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะได้กลับไปส่องตัวเลขนำกันนะคะ มันยังมีกระดิ่งพร้อมบ่ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้แอดมินสิพาท่านผู้ชมมาส่องนะคะ เมื่อกี้มาถ่ายรอบหนึงแล้วบ่ติดแม่ท่านผู้ชม ก็เลยมาขออนุญาตถ่ายเพิ่นใหม่อีกนะคะ เมื่อกี้ถ่ายบ่ติดหรือว่าเพิ่นอยากให้มาก็บ่รู้นะคะ แอดมินก็เลยกลับเข้ามาใหม่ เมื่อกี้ถ่ายไปแล้วรอบหนึ่ง โทรศัพท์บ่ติดเลยแม่ค่ะ ไปเบิ่ง หรือว่าเพิ่นสิเขียนเลขให้ใหม่เนาะพี่น้อง แอดมินบ่รูปได้หานี่สิส่องถ่ายส่องให้เลยนะคะ ท่านผู้ชมส่องเอาเด้อค่ะ ป้าสามหามาสัตว์แท้ นี่ไหมสามหาชัดสัตว์ท่านผู้ชม เนี่ยสามห้าชัดมากค่ะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอาคือสัตว์แท้อันนี้ต่ำ นี่ไหมนี่ไหม เรียกหาบ่นี่
อืม
แม่นบ่เจ้าวะ
แม่นอยู่ครับ
นี่ไหม
สีดำนี่บ่ครับ
นี่ไหมแม่นนี่ไหม
อืมแม่นข้างล่างล่ะ
ฮะ หาอันนี้ก็หาบ่นี่ หาหาหาบ่ฮะ
ครับ อืมคือชัด
ชัดบ่
แม่นน่ะ
ท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกันเด้อ
สามห้าสองบ่
ฮะ
สามห้าบ่
แม่นบ่
สามห้าสองบ่ เลขสามแล้วก็เลขห้าเลขสองอยู่ข้างล่างเลย
แม่นบ่ อืมท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อ ถ่ายไปรอบหนึ่งแล้วบ่ติดแม่ท่านผู้ชมกลับมาอีกเด้อนี่มาถ่ายใหม่ แต่ว่าหานี่บ่รู้แปลงนะคะส่องให้เบิ่งเลย อันนี้มีคนจุดถูกไว้นะคะท่านผู้ชม หก หนึ่งเก้าค่ะท่านผู้ชม มีคนมาจุดธูปขอได้หกหนึ่งเก้านะคะ เอาซองออเดอร์พี่น้อง เงียบสงัดดีมื้อนี้บ่มีคนมาเบิ่งนะคะ ให้ เอฟ ซี เบิ่งแบบจู้ใจเลยมื้อนี้ค่ะ ท่านผู้ชม เบิ่งทางนี้อีกชัดๆมาเมื่อกี้แอดเห็นเอ่อเจ็ดแปดโอ้ยังเห็นคือเก่าอยู่ได้เจ็ดแปด เมื่อกี้ถ่ายไปแล้วแต่ว่ามันบ่ติดนะคะ วันนี้ก็เลยมารอบใหม่ นี่ไหม นี่ท่านผู้ชม แอดเห็นเป็น เจ็ดแปดเห็นไหมคะ นี่เด้ เจ็ดแปดเจ็ดแปดเห็นไหม ผู้ใดเห็นตัวใดกะ แคปหน้าจอไปเด้อค่ะ โชคโชคมันหมานสุกูทุกคนนะคะเนาะ โทรศัพท์บ่ติดเลยไหมค่ะไปเบิ่ง หรือว่าเพิ่นสิเขียนเลขให้ไหมเนาะพี่น้อง แอดมินบ่รูปได้หานี่สิส่องทายส่องให้เลยนะคะ ท่านผู้ชมส่องเอาเด้อค่ะ ป้าสามหามาสัตว์แท้ นี่ไหมสามหาสัตว์สัตว์ท่านผู้ชม เนี่ยสามห้าชัดมากค่ะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอาคือสัตว์แท้อันนี้ต่ำ นี่ไหม
ใช่ครับ
นี่ไหม เลขหาบ่นี่
อืม
แม่นบ่เจ้าว่า
แม่นอยู่ครับ
นี่ไหม
สีดำนี่บ่
แม่ แม่นี่ไหม
อืมแม่นข้างล่างล่ะ
ฮะ ห้าอันนี้ก็ห้าบ่นี่
ครับ
ห้าห้าห้าบ่ฮะ
อืมจะชัด
ชัดบ่
แม่นน่ะ
ท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกันเด้อ
สามห้าสองบ่
ฮะ
สามห้าบ่
แม่นบ่
สามห้าสองบ่ เลขสามแล้วก็เลขห้าเลขสองอยู่ข้างล่างเลย
แม่นบ่ ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อ ถ่ายไปรอบหนึ่งแล้วบ่ติดแม่ท่านผู้ชมกลับมาอีกเด้อนี่มาถ่ายใหม่ แต่ว่าห้านี้บ่รูปแป้งนะคะส่องให้เบิ่งเลย อันนี้มีคนจุดถูกไว้นะคะท่านผู้ชม หกหนึ่งเก้าค่ะท่านผู้ชม มีคนมาจุดธูปขอได้หกหนึ่งเก้านะคะ เอาซองเอาเด้อพี่น้อง เงียบสงัดดีมื้อนี้บ่มีคนมาเบิ่งนะคะ หา เอฟ ซี เบิ่งแบบจู้ใจเลยมื้อนี้ค่ะ ท่านผู้ชม เบิ่งทางนี้อีกชัดๆมาเมื่อกี้แอดเห็นเอ่อเจ็ดแปดโอ้ยังเห็นคือเก่าอยู่ได้เจ็ดแปด เมื่อกี้ถ่ายไปแล้วแต่ว่ามันบ่ติดนะคะ วันนี้ก็เลยมารอบใหม่ นี่ไหม นี่ท่านผู้ชม แอดเห็นเป็น เจ็ดแปดเห็นไหมคะ นี่เด้ เจ็ดแปดเจ็ดแปดเห็นไหม ผู้ใดเห็นตัวใดกะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ โชคโชคมันหมานสุกูทุกคนนะคะเนาะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ผู้ใดที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้แอดมินนำนะคะ สุขๆมันหมานสุกูสุขคนนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ